วันนี้กวางจะพาทุกคนไปทำความสะอาดผิวหน้าที่ช่วยเผยผิวสุขภาพดีจากนูสกินกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเชื่อมเข้ากับเครื่องนะคะ ให้เราโหลดแอปเวล่ามาเลยค่ะ หน้าตาแอปก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็เข้าแอปกันมาเลยค่ะ หลังจากนั้นกดไปที่อุปกรณ์ จับคู่เครื่องตัวใหม่ แล้วก็กดเชื่อมต่อกันเลย อย่าลืมกดปุ่มเปิดเครื่องก่อนเชื่อมต่อนะคะ หลังจากนั้นก็รอเครื่องจับคู่เลยค่ะ พอจับคู่เครื่องเสร็จแล้วนะคะ จะขึ้นเครื่องหมายสีเขียวแบบนี้เลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้ากันได้เลย เครื่อง ageloc lumispa iO เป็นเครื่องทำความสะอาดผิวหน้าอัจฉริยะที่ช่วยเผยผิวสุขภาพดี ช่วยทำความสะอาดอย่างล้ำลึก แต่อ่อนโยนต่อผิว เพียง 1 ขั้นตอนใช้เวลา 2 นาที ก็จะได้ถึง 7 คุณประโยชน์
มาพร้อมเทคโนโลยี IoT เพื่อเชื่อมต่อแอปเวล่า
เพื่อที่เราจะสามารถออกแบบการปรนนิบัติผิวตามแบบฉบับของเราได้อีก
และมีเทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation การหมุนแบบสลับ ไม่ทำร้ายไมโครไบโอมของผิวแน่นอน
พอเสร็จแล้วนะคะเราก็มาล้างหน้าออกได้ตามปกติเลย หลังจากล้างหน้าเสร็จเนี่ยก็รู้สึกว่าผิวกวางสะอาดมากทุกคน รู้สึกรูขุมขนเล็กลง ผิวดูสดชื่นสดใสแล้วก็นุ่มเนียนด้วยค่ะ ให้ทุกคนไปลองใช้กันนะคะ